กุ้งเริ่มทำงานที่มูลนิธิรักไทยตั้งแต่ในช่วงเกิดสึนามิ แล้วก็ เรียกว่าเป็นผู้ประสบภัยสึนามิคนหนึ่งก็ว่าได้ เพราะว่า ก่อนที่กุ้งจะมาทำงานที่เนี่ย รีสอร์ทที่กุ้งทำงานอยู่อะค่ะ ก็ถูกสึนามิ แล้วก็ทำให้ต้องปิด ปรับปรุงนะคะ แล้วก็ในช่วงนั้น เป็นช่วงที่กุ้งกลับมาที่บ้านพังงา ก็เลยว่า <coughs> ที่มูลนิธิรักไทยนะคะ ต้องการรับสมัครเจ้าหน้าที่บัญชี นะคะ แล้วก็กุ้งทำงานบัญชีอยู่ที่รีสอร์ทอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆกุ้งไม่รู้จักนะว่ารักไทยคือใคร แล้วก็ กุ้งก็ทราบจากเพื่อน ซึ่งอยู่ใน จังหวัดพังงาในอำเภอคุระบุรีนะคะ บอกว่ากุ้งไปทำบัญชีให้รักไทยหน่อยได้ไหม เพราะกุ้งที่รีสอร์ทกุ้งก็ปิดอยู่นะคะ ก็ลังเลจะไปดีไม่ไปดี รักไทยก็ไม่รู้จัก ใช่ไหมคะ ก็เลยบอก งานบัญชีเป็นงานที่กุ้งรัก โอเค กุ้งก็ตัดสินใจไปสมัครงานที่สำนักงานอำเภอครบุรีจังหวัดพังงา ช่วงนั้นเป็นสำนักงานพังงานะคะ ในช่วงที่ ไปสมัครงานเนี่ย มันเป็นช่วงที่โกลาหลมากเลย ซึ่งกุ้งก็คิดว่าบางท่านน่าจะอยู่ที่สำนักงานนั้น และอาจจะได้เห็นกุ้งในช่วงวันที่ไปสมัครหรือวันที่ไปสัมภาษณ์ แล้วก็อาจจะมีบางท่าน ที่ ได้สัมภาษณ์กุ้งเอง นะคะ แล้วก็ <coughs> วันที่ไปสัมภาษณ์อะ วันนั้นอะ คือ ก็ไม่ได้เข้าเช็คนะคะ ว่ารักไทยคือใคร ว่าจะคิดว่าจะตอบยังไง แต่สิ่งที่ว่า ก้าวเข้าไปในสำนักงานเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์อะ กุ้งรู้สึกว่าทุกคนอยู่แล้วก็ต้อนรับทั้งที่ว่ากุ้งมาสมัครงานนะ แล้วก็ต้อนรับ เหมือนอย่างเป็นพี่เป็นน้องอะค่ะ นะคะ แล้วก็ สัมภาษณ์งานผ่านไป หลังจากนั้นก็ได้มีคุณประสงค์โทรไปอะค่ะ บอกว่ากุ้งสนใจที่จะทำงานเจ้าหน้าที่บัญชีไหม กุ้งบอกโอเคค่ะ กุ้งสนใจและยินดีที่จะทำ กุ้งทำงาน รักไทยตั้งแต่สึนามิจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ 12 ปีค่ะ บางคนอาจจะคิดว่า บัญชี โหด หน้าบึ้ง ใช่ค่ะ บางครั้งด้วยระเบียบที่เราต้องดูแล กับส่วนหนึ่งที่เราต้องดูแลทุกๆคน นะคะ ต้องใส่ใจทุกๆคน มันอาจจะทำให้เราดูเคร่งเครียด แต่ หลังจากนั้นผ่านไปนะคะ หลังจากที่กุ้งได้ทำงานที่นี่ เมื่อก่อนกุ้งยอมรับเลย กุ้งถือไม้เนี่ยกุ้งถือไม่ได้ ให้กุ้งพูดกุ้งก็ไม่รู้ว่ากุ้งจะพูดอะไร ให้กุ้งเต้นเหมือนเมื่อคืนกุ้งก็เต้นไม่ได้ เพราะว่าบัญชีอะค่ะส่วนมากจะเป็นบัญชีออฟฟิศเราอาจจะไม่มีรูปแบบนั้น ไม่มีในรูปแบบความเป็นพี่เป็นน้อง ที่จะทำให้เราอยู่กันแบบนี้ แล้วก็ อาจจะไม่มีว่าคนนั้นจะเป็นหัวหน้า คนนี้จะเป็นลูกน้อง แต่ว่ากุ้งยังเห็นในความที่เราจะเคารพซึ่งกันและกันในความเป็นพี่เป็นน้องของเรานะคะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่ง ถ้ากุ้งมี ปัญหาหรือว่าอยากที่จะขอความช่วยเหลือ จากทุกๆท่านนะคะ กุ้งก็จะได้รับความช่วยเหลือในส่วนของพื้นที่ หรือว่าต่างสาขาหรือแม้ว่ากระทั่งส่วนกลางทุกๆส่วนที่ช่วยเรานะคะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งซึ่งเมื่อวานพอตัวเอง ได้ยินว่าชื่อบุษยาไชยลึก ตื่นเต้นนึกไม่ออกไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องพูดประเด็นอะไร ก็เลยคิดในใจว่าต้องเป็นความประทับใจ แต่เจ๊อ้อยอะค่ะเจ๊อ้อยบัญชีอะ เจ๊อะแกไม่มีเสียงนะคะ แต่แกบอกว่ากุ้งอย่าลืมที่จะพูดเรื่องนี้ เดี๋ยวกุ้งจะอ่านให้ฟังนะคะ ซึ่งก็รู้สึกอายเหมือนกัน บอกว่าประทับใจที่เจอเนื้อคู่ในรักไทยอะค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าทุกๆท่านที่ ได้อยู่กับกุ้งตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร คือกุ้งอะได้แต่งงานกับหนุ่มรักไทยที่นี่อะ แล้วก็ได้ น้องหนึ่งคนก็ยังถือว่าเป็นลูกหลานของรักไทยเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้นะคะ กุ้งอยากที่จะขอขอบคุณ รักไทยนะคะ ที่ให้กุ้งได้ทำงาน ซึ่ง อาจจะไม่ได้ ลง ลุยสนามเหมือนกับเจ้าหน้าที่ภาคสนาม และอาจจะทำให้ทุกท่านอาจจะไม่รู้จักกับกุ้ง ซึ่งเราอาจจะเป็นส่วนที่จะหนุนเสริมในทีมงานนะคะ ของเราให้สำเร็จนะคะ กุ้งก็สัญญาค่ะ ว่ากุ้งจะทำงานในหน้าที่ของกุ้งให้ดี แล้วก็ หนุนเสริมทีมงาน พร้อมกับที่จะช่วยทุกๆคน ให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่ รักไทยก้าวไปสู่ 10 ปีได้ค่ะขอบคุณค่ะ